เบล เบล เดี๋ยวก่อนเบล
ดีม มาทำไมอ่ะ
แล้วเบลจะหนีทำไมอ่ะ
เบลไม่น่าบอกดีมเลยอ่ะ
แล้ว ที่บ้านเบลรู้ยังอ่ะ
รู้แล้ว เขาอ่ะให้ไปเอาออก ไม่งั้นอ่ะ ไม่ต้องกลับบ้าน
เบลอย่านะดิมขออย่าเอาออกนะ
แล้วจะให้เบลทำไงอ่ะดีมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ ทำไมไม่ไปโชว์ดนตรีวะจะดังอยู่แล้วแท้ๆมาทำไม
เบลเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวอีก2 เดือนเราก็จะจบแล้วอ่ะเดี๋ยวระหว่างเนี้ยเราไปหาห้องเช่าดีไหม คือ ดิมมีเงินเก็บอยู่อ่ะแล้วเราพอเราได้บ้านแล้วอ่ะดิมก็จะหางานทำไงเบล
แค่พูดอ่ะมันก็ง่ายนี่
ใช่ พูดมันง่ายแต่ดิมจะทำให้ได้ไงนี่ ลูกเรานะเบล แต่ยัง
โอ้ยป้าร้องเพลงยุคไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ร้องกันแล้ว
นี่ ด่าป้าแก่เหรอ
ป้าแก่ที่ไหนป้าออกจะหล่อ
ใช่ไหมล่ะ ฮะ
50
ฮะ
เอ้าก็หนูชมป้าไงเอามาเลย50
อ่าไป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 
เย้ขอบคุณค่ะ
อืม
อ๋อดีม
อืม
มาทำอะไรอ่ะ
อ๋อก็จะไปส่งลูกที่โรงเรียนไง
บอกแล้วไงว่าจะไปส่งเองพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เฮ้ยแล้วจะมาชวนทะเลาะทำไมเนี่ย
ก็บอกไปตั้งแต่ตอนเราเลิกกันแล้วไง
โอ้ยพอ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 ไหนไหนป้าก็มาแล้วให้ป้าไปส่งนะโอเคนะโอเคโอเคไป
อืมโอเคนะขอกินเค้กหน่อยนะเจอกันบาย ไปขึ้นรถ
ไป
<coughs>
ป้า
อืม
เลิกกับม้าทำไมอ่ะ
เฮ้ยเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ต้องรู้นะ
เอ้าก็หนูอยากรู้อ่ะหนูไม่อยากให้ป้ากับม้าเลิกกัน
เอาแตน
เออเออเออลุงดิมสวัสดีค่ะ
มาเนี่ย เอาขึ้นมาดิเดี๋ยวลุงไปส่งมาขึ้นมา
ค่ะ
เอาเลยมา
ไงแก
อืม
ออมไปนั่งกับเพื่อนดิไป เออ ไป
เออเป็นไรเปล่าเนี่ย
อืมก็ป้าดิ
เออเอาหน้าแล้วแกไปฝึกร้องเพลงมายัง
อืมเพลงอะไรอ่ะ
เอ้าก็เพื่อนเล่นไม่ได้เล่นเพื่อนไง
โอ้ฝนตก
อ๋อ อันนั้นไม่ต้องซ้อมแล้วนี่ เห็นเขาว่าอาจารย์ใหม่
เอาเหรอ
อืม อืมเห็นว่าอาจารย์คนเนี้ยเป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะ
จริงเหรอแล้วหน้าตาอาจารย์เป็นยังไงบ้างอะ
อืม ไม่รู้อ่ะแต่เหมือนได้ยินมาว่าเขาเล่นกีตาร์
อืมถึงแล้ว
อ๋อ ขอบคุณนะคะลุง
อืม ไปไป
ไปแล้วนะป๊า
เออตั้งใจเรียนเด้อ
ครับ
ไปไปฝนตกรีบเข้าด้วยไปไป
คู่คนใหม่
ครับ
เออแล้วคู่คนใหม่ชื่ออะไรอะแก
เหมือนเห็นชื่ออะไรบอบอเลยนี่แหละ
เอาเลยแล้วนี่หว่า ลบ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 ฝนสกายอยู่เปล่า ประตูไม่ล็อกอีกแล้วอ่ะ
เอา เอาเอาลุงดีสวัสดีครับ
เอ้าเอ็งไม่ไปโรงเรียนเหรอที
อ๋อพ่อผมเขาให้ผมลาอาทิตย์หนึ่งอะครับเขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับ
โอ้ยงี้สบายเลยดิ
เออก็ไม่เลยครับเขาให้ผมเอาแต่ซ้อมเนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ย
เอ้ยดีแล้วจะได้รีบซ้อมเพลงใหม่กับลูกสาวลุงไงไม่ดีเหรอ อืม
ครับ แต่ว่า
หืม
มาปรับทุกข์แล้วครับ
อะ อะไรปรับทุกอะไร
ก็ทุกทีที่ลุงมาลุงก็มาเมากับพ่อผมแล้วก็ ระบายให้พ่อผมฟังตลอดเลยอะ
อ๋อ เอ้ยไม่มีอะไรหรอก อืม
อืมแต่ที่จริงอะลุงคุยกับผมได้นะผมฟังเก่งอะ
อืมงั้น หาที่นั่งคุยไหมยังไม่ต้องซ้อมก็ได้
ได้ครับนั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
นั่งไหน
ตรงโซฟาเนี่ยครับ
เอาข้างบนไม่ได้ปกติไปมองกันข้างบนนะ
อะตรงนั้นก็ได้ครับ
ข้างบนนะ
เอาที่ลุงสบายใจได้ครับ
อ่าได้มามามา เฮ้ย
อ่า
แล้วเป็นไงซ้อมดีขึ้นไหม
ก็โอเคขึ้นครับแต่ก็ยังไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่
ซ้อม เออดีละ ก็ ลุงจะพูดยังไงดีอะ คืออย่างวันเนี้ย ลุงไปรับลูกสาวใช่ไหมออมเพื่อนเพื่อนทีอะแหละ แล้วแม่เขาเนี่ย ก็ไล่ไม่ให้แบบพยายามไม่อยากให้ไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้ อืม นั่นแหละ ก็จะมาปรับทุกเรื่องแค่นี้แหละ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ปรับทุกไปหมดแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ลุงเคย ไปดีลอะไรกับคุณแม่เขาไหมอะว่าแบบมารับกันวันนี้เจอกันวันนี้อะไรแบบเนี้ยครับ
อืมเออเนาะยังเลยอะ
ผมว่าถ้าลุงลองคุยกันดูว่าแบบเออวันจันทร์ถึงพุธคุณเข้ามารับลูกอะไรแบบเนี้ยวันพฤหัสวันศุกร์ฉันไปส่งเองอะไรแบบเนี้ยก็มันอาจจะไม่มีปัญหากันเรื่องนี้อะครับสำหรับผมนะ
ไม่แต่คือลุง กับแม่ออมเนี่ยคือหย่ากันแล้วไงแต่แบบ คือเหมือนเขาไม่ค่อยอยากเห็นหน้าลุงเท่าไหร่อะ อืม เออแล้ว ช่างมันเรื่องนี้อยากรู้ว่า ลูกสาวลุงที่โรงเรียนเป็นไงบ้างอะ เพราะว่า ไอ้ออมมันก็โตโตกว่าพวกเองอะมันก็เรียนช้าเนาะ เออก็เลยให้ไปเรียนพร้อมกันเป็นไงอะอยากรู้อะ
ผมก็สนิทกับออมใน ระดับหนึ่งเลยนะแต่
อืม
ผมรู้สึกว่า ออมเป็นคนที่นิสัยเขา ไม่ค่อยดีอ่ะเขาชอบด่าเวลาผมพูดอะไรอ่ะ
เอาไงงั้นนะ
เออแล้วทำไมลุงถึง รู้จักกับพ่อผมอ่ะ
โอ้ถ้าจะให้เล่าก็18 ปีก่อนนู่นเลยอะสมัยโรงเรียนที่เองเรียนอยู่เนี่ยแหละ ก็ พ่อเองอะมา แบบคอยมาแอบดูอะเอาง่ายๆคือคอยมาแอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็งงว่ามาแอบดูทำไมแล้วเพิ่งมารู้ว่าเออเขาอยากเล่น เครื่องดนตรี ลุงก็เลยพาเขาน่ะไป รู้จักกับเพื่อนๆในวงอะไรอย่างนี้ก็เลยเริ่มสอนเขาเล่นคีย์บอร์ดจนตอนนี้กลายเป็นเก่งไปละ ลุงตกใจเหมือนกันเนี่ย ดังเลยเดี๋ยวเนี้ย
พ่อผมเขาเก่งเวอร์ครับก็กลางคืนผมแทบไม่ได้นอนเลยอ่ะ
เออเห็นไปเล่นต่างจังหวัดนี่ใช่ไหมมีทัวร์
ใช่ครับเขาได้งานเยอะเลยนะแต่เขาก็ไม่เคยทิ้งผมเลยอ่ะ
อืมดีแล้วดีแล้วดีแล้วดีดีคนนี้นิสัยดีมากบอกเลย
คนน่ารักตรงนี้แหละ ใช่ครับ ก็ขอบคุณลุงด้วยละกันที่ ให้โอกาสพ่อผมวันนั้นอ่ะ
เฮ้ยก็เพื่อนกันไม่เป็นไรหรอกลุงกับพ่อลุงอืม
อืมแต่ลุงอยู่ที่นี่กับผมก็ได้นะเพราะว่า ผมก็เหงาอะอยู่กับผมได้ที่เนี้ย สอนน้องพ่อผมก็ได้ครับ
เออเนาะสกายไม่อยู่ตั้งอาทิตย์หนึ่ง อีกอย่างก็ หย่าแล้วด้วยไม่มีที่ไปอีกไปเขาก็ไล่อีก อืม เดี๋ยวค่อยโทร
บาเบลเขาก็
หึ
บาเบลเขาก็ใจร้ายอยู่นะผมว่า
ไม่หรอกลุงก็ใจร้ายก่อนนั่นแหละ เดี๋ยวไปบอกสกายแล้วกันว่าเดี๋ยวอยู่นี่กับลูกแล้วกันเนาะ อยู่นี่กับลูกมึงอะไรอย่างนี้แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวช่วยสอนคีย์บอร์ดแล้วกัน
ได้ครับ โอ้จริงนะ
เออแต่ลุงก็ไม่ได้เก่งถึงขั้น พ่อเองนะ
โอ้ไม่เป็นไรเอาไว้อ๋อแบบกลับมาแล้วพ่อผมในตัวผมก็พอแล้ว
อ่าได้ได้ได้อันนี้กี่โมงแล้วอะ
ยอดลุง โอ้ ก็ ไหนอะผมไม่มีนาฬิกาลุงทำผมทำไมอะ
อ๋อตายแล้ว
อ๋อนู่นไงลุงนาฬิกาดูดิ
โอ้ ยังเช้าอยู่เลย งั้นเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยไป รับลูกสาวลุงไหมแล้วก็มากินข้าวกัน
อ๋อได้ครับได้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 
แต่ ลูกลุงจะไม่ด่าเองใช่ไหมนะ
อืมด่าก็รู้ครับลุง
เอาหน้าเป็นเพื่อนกันน่ะดีแล้วเนาะ
ได้ครับ
อย่าไปทะเลาะกันเลย
อืม
นะ
ไม่เป็นไรครับผมชิลอยู่แล้ว
ไปเดี๋ยวลุง
ลูกผมก็น่ารักด้วย
อ่ะ
ฮะเปล่า
พูดว่าอะไรนะ
ชมตามภาษามันตัวชมตามภาษาเพื่อนครับลุง
อย่านะอย่าอ๋อ
หมายถึงว่าแบบน่ารักสำหรับผมคนเดียวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบละมุตะมิดีอะไรงี้
ไปไปอย่าสอนคีย์บอร์ดไปเลยลง
ไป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 เฮ้ยลุงกินน้ำไหม
เร็วไม่
โอ้เอาอยู่ดีก็ดูกูลุงใจดำกับผมยังอ่ะ
<laughs> เร็วลงไป
ลุงรักผมแล้วเหรอ
ไม่เอาน้ำมาเร็วๆ
กินน้ำเปล่า เอาโอเคแล้วลุงไปนั่งก่อนเดี๋ยวผมเอาน้ำไปให้ ไปอ๋อไม่ใช่ขอโทษครับลุงขอโทษครับ คีย์บอร์ดอยู่นู่นครับลุง
อ๋อ
ลุงเอาน้ำอะไรอะ
อะไร
โค้กไหมอ้าย
เอาอะไรก็ได้ออกมาเร็ว
น้ำโค้กไหม
จะถอนคำพูดไหม
ไม่
จะถอนไหมจะถอนคำพูดไหม
ไม่ถอนครับถอนเฮ้ยลุง
จะ
ตังค์มันหลายตังค์อันนั้น
ขอโทษที
โอเคเอาน้ำโค้กไหม
ไปซื้อนะ เออเอาอะไรก็เอา
น้ำโค้กหมดอ่ะเอาเฉาก๊วยได้ไหม
เอาอะไรก็ได้น้ำแดง
เฉาก๊วยก็หมดน้ำแดงน้ำแดงหมด
มีน้ำแดงกินน้ำส้มมีน้ำส้มกินน้ำแดงเอาอะไรก็เอามาเร็วไป
<laughs> โอเคครับลุงโอเคครับแป๊บเดียวครับ
เออ มายัง
ครับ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 
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วจะไปรับลูกแล้วเร็ว
เออลุง
อะอะไร
เออ
เออ โยม
อ่ะครับหลวงพ่อ
ไปส่งอาตมาหน่อย
อ่ะได้ครับได้ครับที่ไหนครับหลวงพ่อ
วัดได้ถ้าใจพอ
โหโถไอ้เชี่ยหลวงพ่อแม่งกวนส้นตีนมึงถอดจีวรต่อยกูเปล่า
เฮ้ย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 อย่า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 
เฮ้ย ทีใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมันมีวันนี้จริงๆ
อ่ะ จริงเหรอ
เออ
เออขอโทษครับหลวงพ่อขอโทษครับ
หืมกิน
อ่ะ
อืม
อ่ะครับครับได้ครับคือทางผ่านพอดีครับขึ้นรถมาเลยครับหลวงพ่อ
ทุเรียนครับทุเรียนทุเรียนเฉยๆครับ
อ๋อเออได้ได้
นิมนต์ครับ
นิมนต์ครับ
อ่ะขึ้นมา
ลุง
ไป หืม
ทำไมชื่อวัดมันแปลกๆวะ
มันมีจริงๆ
จริงเหรอ
อืม
เออ แล้ว
มีอะไรจะคุยกับลุงไหมเนี่ย
นั่นดิผมลังเลอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ถามได้ถามได้
คือ ถ้าลุงแบบถ้าลุงไม่มีลูก วัยขนาดนี้อะตอนนี้ลุงจะทำอะไรอยู่อะลุง
โอ้ถนนถนนฮะอะไรนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยจีวรปลิวเหม็นมาก
<laughs> อะไรนะ
คือผมจะถามว่าสมมุติถ้า ลุงไม่ได้มีลูกตอนวัยรุ่นเนี่ยลุงจะทำอะไรอยู่อะตอนเนี้ย
อือฮึ อ๋อก็แป๊บนึงนะขอดูก่อนมีรถไหมก็คงเป็นนักดนตรีเนี่ยแหละ เพราะว่าตอน ลุงไปประกวดเนี่ยลุงก็เกือบจะแจ้งเกิดแล้วแหละแต่คือประเด็นคือมีออมก่อนเนี่ยแหละ
อื
อืม
ม
ใช่ นั่นแหละลุงก็เลยมาทำงานตามปกติอย่างเงี้ยเนี่ยแหละ
เสียดายเลยผมอยากเห็นลุงเล่นดนตรีเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
อยากเห็นแบบอุ้ยอยากขอลายเซ็นนะก่อนนอนแบบจุ๊บหมอนข้างอะไรเงี้ยเป็นรูปลุงอะไรเงี้ย
เอ้ยโยมโยมแปรงฟันบ้างนะ
เฮ้ย หลวงพ่อครับต่อยผมเปล่า
เออ ใจเย็น
เอ้ยโยม
โอ้ย
ไม่ได้
เลือดร้อนจริงๆ แต่
เออแล้ว
ว่าไง
ผมอยากถามหลวงพ่อบ้างอะ
ว่าไงโยม
จีวรซื้อที่ไหนครับสีตกหรือเปล่า
เอ๊ะ นี่โยมอยาก ผิดศีลไหมเนี่ย
หลวงพ่อเจ
เปล่านะ
ขอโทษครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อเจ เออแต่พูดถึงถ้านึกถึงตอนนั้นก็ เสียดายเหมือนกันนะ แต่ทำไงได้มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เออเออจอดจอดจอด
ลุงพลาดด้วยแหละอ๋อ
อ่ะครับครับ อ่ะหลวงพ่อมันครับจอด ยังไม่ถึงเลยนะครับหลวงพ่อ
เอ้ยไม่เป็นไร ว่าแต่เราเชื่อเรื่องย้อนวัยไหม
อะไรนะครับ
เชื่อเรื่องย้อนวัยไหม
เชื่อเรื่องย้อนวัยไหม ฮะ
ถ้าโยมเนี่ยอยากย้อนวัยไปสมัยหนุ่มๆอ่ะ อาตมาทำได้นะ
ลุง
ฮะ
ผมว่า ไอคนเนี้ยมันบ้านะเว้ยมันไม่ใช่พระจริงๆหรอก
เออ เฮ้ย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรดีกว่าครับงั้นนิมนต์ครับหลวงพ่อเดี๋ยวผมจะไปรับลูกสาวแล้วครับ
โอเค งั้น ยังไงก็โชคดีแล้วกันนะ
ครับครับครับ เจอกันครับ
บ๊ายบายครับหลวงพ่อ บาทจะไม่มีสักอันเลยมึงเป็นพระนับสายเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไปลุงขึ้นรถ
อะไรวะ พ่อมึงยังไม่พูดแรงขนาดนี้เลยนะเนี่ย มึงรู้ไหมพ่อมึงเป็นคนเรียบร้อยมากเลยนะ
จริงเหรอ สงสัย ผมได้แม่มั้ง
ตายตายตาย อ่ะเลี้ยว
เออลุง
<coughs> ว่าไง
ลุงว่า พระที่เราเพิ่งไปส่งเมื่อกี้มันแปลกๆป่ะ
อืม ลุงก็ว่าแปลกนะเพราะว่าเขาก็พูดอะไรแต่เรื่องย้อนวงย้อนวัยอะไรลุงงงไปหมดเลย มันมีจริงเหรอ รู้ว่าลุงไม่เชื่อนะ
เฮ้ยหรือเป็นพระปลอมเพี้ยนหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆเขาไม่แจกค่าน้ำมันเราไง
ไม่เป็นไรน้ำมันหมดเดี๋ยวเราค่อยไปลักเงินบริจาคของวัด
เออเดี๋ยวลุงคืนเงินนะ
เออไม่เป็นไรก็ได้ลุงเดี๋ยว
ไอ้ค่าน้ำมันที่เติมไปเมื่อกี้
เลี้ยงข้าวตอบแทนแล้วกัน
ได้งั้นเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน3 คนเนาะ
ได้ได้ครับได้ได้
ลูกลุงมายัง
ไหนลุงอ๋อเนี่ย
เดี๋ยวลุงจอดก่อนใจเย็น
เฮ้ย
อ่ะจอดงี้ก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ย โอเค ออม ออม
อืมที ทำไมวันนี้ไม่มาโรงเรียนอ่ะ
เออ คือเราไม่สบายอ่ะแต่ตอนนี้เราดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะเลย
อืมงั้นไปกินข้าวกัน
ฮะ ว่าแต่ ทำไม ป้ามากับทีอ่ะ
อ๋อคือลุงสกายไงเขาฝากให้พ่อดูแลทีอ่ะอืม
<laughs>
อืม
ดิม
จะเออ
อุ้ย
ตกใจ
พูดไม่รู้เรื่อง วะบอกว่าไม่ต้องไง
เบลนี่โรงเรียนลูกนะไปคุยกันที่บ้านดีกว่า
ไม่คุยไม่ตรงนี้นี่แหละ
มา ไปไปเถอะไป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 เถอะ
หวังว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ ออมลูกไป
ลุง โอเคไหมเนี่ย
นี้จะไม่มีอีกแล้ว
ฉันไม่น่าปล่อยมือเธอไปและฉันเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอเจอใครฉันอยากรู้ว่าเธอสบายดีไหม เธออยากให้ไปหาไหมถ้าตรงนั้นเธอยังไม่มีใครครองฉันพร้อมกลับมาประคองความรักของเราให้ดีเหมือนเดิม เพราะรู้แล้วว่าพอไม่มีเธอทรมานนานเหลือเกิน
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดีเป็นเธอที่มีทุกครั้งที่สบตาบอกตัวเองทุกครั้งอย่าอ่อนล้าแม้มันอาจจะเป็นแค่เพียงโลกทั้งใบของเราแต่ว่าทุกวันนี้จะไม่มีอีกแล้วต่อจาก
พี่ไม่โคตรข้างรักคือแบบว่าน้องไม่ควรน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอด